ใช้เวลาอย่างที่บอกไป เมื่อสักครู่หนึ่งว่าประมาณสัก2 เดือนครับ แล้วเราก็มีทุกอย่างที่ รถ CAMPER น่าจะมี แล้วก็ใช้งานจริง แต่ว่าถามว่าจะสวยงามเหมือนที่ช่างเขาทำไหมก็อาจจะไม่ถึงขนาดนั้นความเนี้ยบไม่ถึงขนาดนั้น
ไหนมอง สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ต้อมครับ
สวัสดีครับ
ท่านผู้ชมครับขณะนี้ผมอยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะครับพอดีไปเจอรถ คันหนึ่งสวยมากทีเดียว ตกแต่งเรียกว่าจัดเต็มเลยภาษาแคมป์แล้วเนาะก็เลยเห็นปุ๊บก็เลยไปสอบถาม พี่ต้อมครับพี่ต้อมครับ รถคันนี้ทำไมสวยจังเลยครับโอ้โหพี่ต้อมบอกว่าเอ้ยจัดเต็ม ก็เลยอยากจะสอบถามพี่นิดนึงว่าเดิมอาชีพอะไรครับเนี่ย
ว่าผมรับราชการครับแล้วก็ เคยคิดก่อนหน้าที่จะเกษียณว่าอยากมีรถบ้านสักคันหนึ่งเราก็ติดตาม YouTube ไปต่างๆเนาะ
ครับ
เห็นเขามีรถบ้านไปเที่ยวที่นู่นที่นี่กันเราก็อยากมีบ้าง เพราะว่าหลังเกษียณแล้วเรามีเวลาแล้ว ก็ได้เลยได้รถคันนี้มาครับ
เห็นรถคันนี้แล้วนี่เป็นลักษณะเหมือนคล้ายๆ DIY
ครับเป็นรถที่ ก็ทำกันเองไม่ได้ผ่านช่างบิวช่างเฟอร์นิเจอร์มืออาชีพครับ
อ๋อก็คือทำกันเองช่วยเหลือกันทำกันขึ้นมาใช่ไหมครับ
ครับ ครับใช้เวลาประมาณสัก2 เดือนก็ เสร็จ
อันนี้ก็ถือเป็นกำลังใจนะครับว่าสำหรับท่านที่กำลังจะทำรถ CAMPER หรือว่าสนใจที่จะออกแคมป์ดูคลิปนี้แล้วคงอยากจะออกแน่นอนครับไปติดตามรับชมกันเลยครับ
ครับรถคันนี้เป็นรถหัวจรวด 5L นะครับเครื่องยนต์ 3,000 ซีซี ครับขับ ด้วยเกียร์ธรรมดา
อ๋อเหรอครับอ่ะงั้นเดี๋ยวพาชมผมรถหน่อยอันนี้เป็นกระจกรุ่นของเขาเลยป่ะครับเนี่ย
ครับ ไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าตกแต่งมาครับครับประมาณนี้
ตกแต่งอ๋อดูสวยงามทีเดียวมองเห็นแล้วเรียกไง
ครับ ครับ
โอ้โห นี่จัดเต็มเลย ตัวนี้ออนนิ่งกว้างยาวเท่าไหร่ครับ
2.5 คูณ 3 เมตรฮะ
อ๋อแล้วข้างบนนี่แหละครับเห็นมี
ข้างบนนี้เป็นตะแกรงใส่พวกสัมภาระอะไรต่างๆ
อ๋อเวลาเราออก field เนาะออกสนามนะครับอ๋อ
ครับครับครับออกสนามแล้วก็จะมีโซลาร์เซลล์ แผงโซลาร์เซลล์
แผงเล็กๆนะประมาณ100
ครับ
วัตต์150วัตต์อันนี้ประมาณนี้นะ
ครับมี2 แผงครับแผงเล็กอันนึงแล้วก็แผงขวางอันนี้อันนึง
อ๋อเหรอครับ
มี2 แผงครับ
มาดูที่ด้านหลังรถกัน อ๋อมีบันไดด้วย
ครับมีบันไดปีนขึ้นลงตรงนี้แหละครับ
ขึ้นไปเดี๋ยว maintenance อะไรก็ได้เนาะ
ได้ครับครับ
เอ๊ะเครื่องบนที่ผมเห็นนี่แหละครับ
ข้างบนนี้เป็นคอยร้อนครับคอยร้อน
อ๋อเป็นคนตัวระบายความร้อน
ตัวครับคอยร้อนของแอร์บ้านเนี่ยครับ
ครับ ครับ
ครับ
อ๋ออ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านข้างรถกันหน่อย โอ้ที่เห็นนี่ เป็นเกล็ดระบายลมเหรอครับ
นะครับครับเป็นช่องระบายอากาศครับ
อ๋ออย่างนี้เวลาฝนตกเราก็
ไม่มีปัญหาอะไรครับน้ำไม่เข้า
ไม่มีปัญหา น้ำไม่เข้าใช่ครับ
ครับ
แล้วที่ผมเห็นท่อนี่อะไรครับ
อันนี้เอาไว้เก็บน้ำครับเป็นตอร์ปิโดสำหรับเก็บน้ำเอาไว้ใช้เวลาเราไปแคมป์
ออกแคมป์โหได้หลายลิตรเลยนะครับเนี่ย
ครับ ประมาณ20 ลิตรครับแล้วก็เราก็พอถ้าไปจอดแล้วก็จะต่อท่อมา
อ๋อต่อนี้มา
ลงตรงนี้แล้วก็เปิด
อ๋องั้นเวลาที่เราไปทะเลล้างไม้ล้างมือล้างเท้าก่อนขึ้นรถได้ใช่ไหมครับ
ล้างใช้ ครับ ครับ
แล้วที่ผมเห็น snorkel นั่นตัวอะไรครับตัวหายใจของ
ครับตัวหายใจของเครื่องยนต์ด้วยแล้วก็
อ๋อ
ไว้เก็บ สายที่ต่อจาก โซลาร์เซลล์ด้วยครับ
โอ้งั้นเดี๋ยวเราไปชมภายในรถกันครับ
ครับ ครับเดี๋ยวเรามาชมภายในรถกันนะครับ อันนี้เป็นรถที่เรา ใช้งานจริงๆนะครับใช้งานจริงๆอยู่ ครับ
ในส่วนแรกนี่เป็นอะไรครับ
เนาะอันนี้ก็เป็นกล่องใส่อุปกรณ์ เล็กๆน้อยๆครับพวกเครื่องไม้เครื่องมืออะไรต่างๆ
อ๋อ
ครับ
โอ้มี กันไฟด้วยอันนี้ก็ใช้ปลั๊กแบบ AC เลยใช่ไหมครับ
ครับผม
อันนี้ก็ดูแล้ว ทำงานได้ด้วยบนนี้
ใช่ครับ
แล้วก็วางทีวีได้ด้วย
วางทีวีแต่ผมถอดทีวีออกไปเพราะว่า
ครับ
ไม่ได้ใช้ครับตอนหลังนี่เอาใช้ โน้ตบุ๊กไป
โอ้สะดวกขึ้นเนาะ
ครับผม
อันนี้มีถังน้ำกี่ลิตรครับเนี่ย
ถังน้ำ
น้ำดีนี่
น่าจะ
ประมาณ 20 ลิตร30
ประมาณ20 ลิตรได้
ลิตรเนาะ
ครับผม
อ๋อนี่มีอ่างล้างหน้าล้างตาในช่วงเช้า
อ่างล้างหน้า ครับครับ
นะครับ
เล็ก
อ๋อนี่สามารถเปิดบรรพับอะไรได้ด้วยใช่ไหมครับ
ๆครับผม
ลองเปิดผมดูหน่อยครับ
อันนี้ใช่ไหมฮะ เนี่ยมันจะมี
อ๋อเป็นที่ maintenance เก็บของ
ใส่นู่นนี่นั่นครับ
เล็กๆน้อย
ครับอันนี้เป็น แบตลิเธียมครับ
อ๋อ
ไปเก็บแบต
ตัวนี้กี่โวลต์กี่วัตต์ครับ
มัน310 แอมป์ครับ
อ๋อ 310แอมป์ก็อยู่ที่ไม่12ก็24เนาะประมาณนี้นะครับ
จะใช้ 12 โวลต์ครับ
ใช้12โวลต์ใช่ไหมครับอ๋อเก็บแบตไว้นี่เลย
ครับผม ครับผม
โอเค อ่ะอันนี้มาในส่วนของภายในตัวรถกันละ ที่เราเห็นนี่เป็นอะไรครับเป็น
อันนี้
short note เหรอที่เก็บอะไร
ใช่ใช่แล้วข้างในนี้ก็เป็นไว้ใส่ยาใส่อะไรนู่นนี่นั่นกระจุกกระจิกครับ
อ๋อ ก็มีชั้นวางของ
ครับผม
แล้วแอร์นี่ กี่ BTU ครับ
แอร์เป็น 9,000 BTU ครับ
อ๋อแล้ว
อันนี้เป็นระบบธรรมดานะยังไม่ได้เปลี่ยนผมกะจะเปลี่ยนเป็นอินเวอร์เตอร์อยู่
อินเวอร์เตอร์จะกินไฟน้อยลงอ๋อข้างหลังที่บอกเป็นตัวระบายอากาศเนาะ
ครับครับผม ใช่ครับใช่ครับ
เอ๊ะที่นอนนี่พอปูแล้ว พื้นที่ประมาณเท่าไหร่ครับ
พื้นที่จริงๆเหลืออยู่เนี่ยก็คือ1.20 เมตรคูณ1.80 เมตรครับ
อ๋อก็เรียกว่านอนได้2คน
ได้อยู่ครับ
ใช่ไหมครับโอเค
ได้
งั้นเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังรถกันครับ
ครับผม เดี๋ยวดูด้านหลังรถกันนะครับ พอดีผมติดมุ้งไว้ เดี๋ยวผมติดมุ้งไว้เลยครับ
มุ้งไม้เหล็กใช่ไหมครับ
มุ้งแม่เหล็กครับ เอาไว้ถ้าอากาศดีๆไม่ต้องใช้แอร์ อันนี้ก็เป็นมุ้งกันยุงฮะ
อ๋อ
ก็จะติดไว้
โหดีจังเลยอ่ะเรียกว่า เวลาถ้าเราจะนอนเปิดแอร์แล้วก็ปิด
ครับ
เวลาเราไปนอนริมทะเล
มีมุ้งด้านหลังแล้วก็ ครับตรงมุ้งสไลด์ตรงนั้นด้วยตรงประตูสไลด์ก็จะมีมุ้งอีกบานหนึ่ง
อ๋อ
ครับ
ส่วนข้างล่างนี่แหละครับ
ข้างล่างนี้ก็เป็นพวก อุปกรณ์ใส่ของใส่อะไรครับ
โอ้เขาทำเป็นลิ้นชักเลยเก็บอุปกรณ์ครัว
ครับ ครับประมาณนี้ครับ
ควรได้ เก็บพวกเก้าอี้สนามอะไรได้เลยใช่ไหมครับ
อะไรพวกนี้ครับของที่จะต้องเอาไปครับ
เล็กๆน้อยๆแก้วเกิล
ครับ
ไว้ CAMPING ได้โอ้
ครับผม
เรียกว่า สวยงามแล้วก็ DIY จริงๆครับ โอ้โหคุณต้อมผมดูแล้ว จัดเต็มจริงๆเรียกว่า ข้างใน prop มีแอร์มีระบบไฟ มีข้างบนมี awning มีโซลาร์เซลล์ก็เรียกว่า ไปจอดที่ไหนสบายมากเลย
ครับ
ตอนนั้นทำไป ใช้ระยะเวลานานไหมครับ
ใช้เวลาอย่างที่บอกไป เมื่อสักครู่หนึ่งว่าประมาณสัก2 เดือนครับ แล้วเราก็มีทุกอย่างที่ รถ CAMPER น่าจะมี แล้วก็ใช้งานจริง แต่ว่าถามว่าจะสวยงามเหมือนที่ช่างเขาทำไหมก็อาจจะไม่ถึงขนาดนั้นความเนียบไม่ถึงขนาดนั้นครับผม
อันนี้ถือเป็นแรงบันดาลใจครับสำหรับสาย
ครับ
DIY แล้ว คือบางครั้งอ่ะมันไม่จำเป็นต้องสวยเนี้ยบเหมือนที่ช่างทำหรอกเพราะเราไม่ได้เกิดมาเป็นช่าง
ครับ
แต่เราทำด้วยความภาคภูมิใจของเราเนาะแล้วก็ออกมาได้สวยงามขนาดนี้ ตอนนั้น ราคารถระบบเฟอร์นิเจอร์รวมระบบไฟนี่คร่าวๆตกประมาณเท่าไหร่ครับ
ผมได้ แต่งเครื่องยนต์ ดูแลให้มันอยู่ในสภาพ พร้อมใช้ตลอดเวลานะน่าจะเกิน300,000ไปแล้วครับ
อ๋อ แล้วพอเราได้เอารถคันนี้ไปออก field อ่ะเห็นบอกว่าไปออกที่ไหนมั่งครับ
อ๋อ ล่าสุดที่ผมไป ใต้จากชลบุรีก็ไปทางฝั่งอันดามันเนาะ
อ๋อครับ
แล้วก็ไปสิ้นสุดที่จังหวัดสตูล
อืมฮึ
แล้วก็ขากลับก็กลับมาทางอ่าวไทย ก็ประมาณ 2,700 กว่าโล พวกบอกว่านี่ถ้าขับทางตรงนี่คุณถึงนิวเดลีแล้วเนี่ย
<laughs> แล้วมาพูดกันถึงเรื่องความประทับใจดีกว่าแน่นอนล่ะพอเราใช้รถคันนี้ออก field เป็นสิบสิบวันอย่างเงี้ยเราได้ความประทับใจอะไรบ้างครับ
ก็จะมี หลายคนนะ มา ชมขอชมบ้างอะไรบ้างบางทีขับรถมาเนี่ยมีอยู่ครั้งหนึ่งขับรถมา
อืม
มีรถ ปิกอัพปาดหน้า
อ่า
ผมก็นึกว่าเอ๊ะผมไปเฉี่ยวชนอะไรเขาหรือเปล่าเหมือนรถวัยรุ่นนะ
<laughs> ครับ
ปรากฏว่าพอเขาชะลอแล้วเขาก็เปิดกระจกมา เราก็เสียวนะแต่เปล่าแล้วเขายกมือแล้วก็ยกนิ้วโป้งให้ว่าสุดยอดสุดยอดอะไรประมาณนี้ก็คงจะประเภทคอเดียวกัน
อ่า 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 ก็คือมองแล้วมันจัดเต็มอะเนาะ
น่าจะอย่างนั้น
ข้างบนข้างล่างอะไรเรียกว่าครบองค์ประกอบของการออก CAMPING ได้เลยเนาะ
ครับครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ต้อมมากนะครับที่เสียสละเวลาให้เรามาได้ชมรถคันนี้ถือว่าเป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่กำลังทำรถอยู่หรือว่ากำลังคิดว่าอยากจะออก CAMPING อ่ะ ได้มีกำลังใจเพิ่มขึ้น ท่านผู้ชมครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับเดี๋ยวมีอะไร ติดต่อเข้ามาเดี๋ยวคอมเมนต์เข้ามาแล้วเราจะช่วยกันตอบนะครับวันนี้เราต้องสองต้องขอลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับ
ขอบคุณพี่ต้อมครับ
ครับ